วันนี้ฝนอากาศชื้นออกจากบ้านไม่ในตู้เย็น มีแต่แตงกวาและเนื้อหมูเรามาทำเมนูหมูผัดแตงกวากันดีกว่า นำแตงกวามาปอกเปลือกล้างให้สะอาดแล้ว หั่นเป็นชิ้นเฉียง ให้สวยงามพอดีคำ จากนั้นตามด้วยเนื้อหมูหั่นเป็นเส้นชิ้นพอดีคำ จากนั้นหั่นหมูเป็นชิ้นแนวเส้นพอดีคำเพื่อจะได้ไม่เหนียวกินง่ายและสีสันสวยงาม ทุบกระเทียมและสับๆทำง่ายๆ ตามด้วยพริกซอยพอประมาณหั่นตามใจชอบได้เลย นำพริกกระเทียมที่เตรียมไว้ลงไปผัดให้หอมฟุ้งจากนั้นตามด้วยหมูที่หั่นเตรียมไว้ ผัดหมูให้สุกและไม่ต้องคนบ่อยเพื่อที่จะให้หมูมีกลิ่นที่หอมเกรียมและมีเนื้อสัมผัสที่แตกต่างหอมนุ่ม ผัดไปเรื่อยๆจนหมูรู้สึกว่าสุกดีแล้ว ค่อยนำแตงกวาลงไปผัดให้สุกคอยดูให้แตงกวามีความสุกพอดีไม่เละจนเกินไปเมื่อได้ความสุกที่พอดีแล้ว ให้ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงรส เช่นผงปรุงรสน้ำตาลซอสน้ำมันหอย จากนั้นผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีตามด้วยต้นหอมเป็นอันเสร็จพิธี พร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนร้อนรับรองเมนูนี้มีเติมข้าวแน่นอน